วันนี้นะคะถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เดี๋ยวก่อนจะเดินทางไกล เราจะไปแวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ เป็นบ้านเกิดของจีเองค่ะ ก็มาเยี่ยมแม่ก่อนที่จะเดินทางไปสกลที่เป็นบ้านเกิดของจอนนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องวันนี้นะคะ เราก็ใช้บริการของปตท FIT Auto นะคะ ซึ่งเราก็มาใช้ประจำตัวนี้ก็เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราก็จะได้แต้มด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ ตรวจสภาพเสร็จแล้วก็เจอไปหลายประเด็น ยางสึกหรอหมดแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนยางด้วย แล้วก็ตัวโช๊คหลังนะคะ มีซึมแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกเริ่มบาง ปีกนก ยางรองปีกนกก็แตกร้าวแล้ว เดี๋ยววันนี้จัดชุดใหญ่เลยก่อนเดินทางปีใหม่นะคะเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่า
เจออะไรอีกเอ่ย
แต่ท้องมันไม่แตกนะแต่ทำไมร่างมันลายมันร้องไงเดี๋ยวผมลองตั้งไปให้แล้วกัน
ได้ค่ะ
พี่ไปเที่ยวที่ไหนมาเนี่ย ไปไกลไหม
ไป สกลนครนะ
สกลนคร <laughs> ทำไมร่างมันลายกันวะ
ก็มาเปลี่ยนยางตอนนี้ คือจะเปลี่ยนทั้งสี่ล้อเลยเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับทำคลิปให้ทุกคนได้ดู
อันไหนพี่เอาเกลือไหนเกลือยกอ่ะ
บล็อกมันค่อนข้างเข้ายากแล้วเนาะต้องใช้
ใช่
บล็อกพิเศษ
ต่อไปก็อาจจะต้องได้เปลี่ยนน็อต
อ๋อ อันนี้ก็คือแม็กที่เราเปลี่ยนมามันต้องใช้บล็อกพิเศษในการถอดนะคะ ก็ตอนนี้มันน็อตหัวน็อตเริ่มรูดละ นี่ช่างก็ต้องใช้แมนนวลโยกก่อนที่จะใช้ตัวลม คุณลมคลาย อันนี้น็อตโอ้โหสนิมหมดแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ละ รอบหน้าน่าจะรูด อันนี้ผ้าเบรกสภาพผ้าเบรกนะคะ ผ้าเบรกหน้าต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ตอนนี้บางเหลือแค่5 มิลค่ะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลย
ผมว่าจานต้องเพิ่มเกียร์จานด้วยแล้วพี่มันเป็นเส้นเลย
อ๋อ ได้ ก็เจียจานเพิ่มเลย
ใช่ มันเป็นเส้น
ที่มันดังใช่ไหม
ใช่มันได้ที่มันดังเพราะว่าเบรกเนี่ยมันไหม้หน้ามันด้าน
อ๋อ เพราะมันจะดังยิ่งยิ่งยิ่งอยู่
ใช่ครับไอ้ลักษณะนี้มันจะเป็นในลักษณะแบบว่าเราอะเหมือนเราเลียคาร์ดอะครับ
อ๋อ
เป็น step เลียเบรกไอ้พวกนี้จะเจอมากๆเลยก็จะรถที่ขึ้นทางชันแล้วก็วิ่งลง
ใช่ใช่
บ่อยๆ ขึ้น
ต้องทำของต้องมีต้องทำ
ต้องทำ ของมันต้องทำ
จานเบรก อันนี้คือที่ทำให้เกิดเสียงใช่ไหมครับ
อ๋อ
เนี่ยครับเนี่ยที่ทำที่เสียส่วนที่ทำให้เกิดเสียงส่วนที่ทำให้เกิดเสียงและนี่คือหน้าที่ไหม้ไปแล้วของเบรกพี่
ตอนนี้พี่ช่างก็เริ่มถอดปีกนกนะครับเพื่อจะเปลี่ยนบูชปีกนก
การทรงตัวรถมันเสียเนี่ยครับตรงเนี้ยนี่มันขาดมายันนี่แล้วนะอีกหน่อยมันก็จะหลุดช่วงนี้ จะเหลือฝั่งนี้มันก็จะถูกกินตรงนี้ล้อมเป็นวนไป พอมันขาดปุ๊บตอนนี้มันก็จะหล่นสูตรมันก็จะเสียล้อมันจะแบะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะได้มาทั้งหมดเลยครับลูกหมากตัวนี้ก็ได้มาด้วยบูทตัวนี้แล้วก็เหล็กเนี่ยทั้งอันเลย
พี่เขาเริ่มถอดอีกข้างหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือผ้าเบรกแล้วก็ปีกนก ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีรอยฉีกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานก็ ตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ตอนนี้
แม่มานอนนั่งรอเมื่อกี้ลืมถ่ายตอนแม่หลับเนาะ แม่ทำหลับแบบจะหล่นจากเก้าอี้ทำนี่นั่งรอทำรถนานมาก
อะไรก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอช่างใส่นะครับ เนี่ยครับเปลี่ยน ปีกนกใหม่ นี่ก็พี่เขากำลังจะเปลี่ยนโช๊คหลังนะครับ ครับสภาพโช๊คนะครับ2ตัวนะครับ ก็คือ มันไม่ดีดเลยนะครับ พอกดลงไปนะครับ อย่างเงี้ย โช๊คมันจะต้องดีดตัวอย่างเร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ดีดเลยนะครับ แปลว่ามันเสื่อมสภาพมากนะครับ ก็คือโช๊คคู่นี้ตั้งแต่ซื้อรถมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้คือโช๊คตัวใหม่นะครับ มันก็จะ พอกดลงไปนะครับ มันก็จะ ดีดตัวโดยเร็วนะครับ อันนี้โอเคนะครับ พอมาดู2ตัวนี้อ๋อ ตายแล้วครับ ดีครับที่เปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอาไว้ข้างหลังก่อนเลย
นี่ก็ติดตั้งโช๊คหลังเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือติดตั้งล้อ ที่เขากำลังจะเจียจานเบรกให้นะครับ เพราะว่าจานเบรกมันเป็นรอยนะครับ ก็เลยต้องเจียให้หน้ามันเรียบ
นั่งรอจนปวดฟัน รอมากี่ชั่วโมงแล้ว อันนี้แม่ก็หลับไปหลายตลบแล้วเหมือนกัน โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวามา หลายตลบหงายเงิบมาหลายตลบแล้ว
ก็จานเบรกเราก็ใส่เรียบร้อย เปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ นี่ก็นั่งรอ กันนะครับ นี่ก็หงายเงือบไปหลายรอบ นั่งรอ ตอนนี้ก็ช่างกำลังจะทำการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ เป็น ขั้นตอนสุดท้าย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ใกล้แล้วตอนนี้เหลือ เปลี่ยนยางแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อค่ะ
จะโอเคละ
แต่ที่รอก็สะดวกสบายค่ะมีโทรทัศน์ให้ดูมีกาแฟให้กิน
ไม่ได้นอนไม่ได้
แต่ว่านอนไม่ได้อย่างเดียว <laughs>
นอนไม่ได้ถ้านอนได้ได้หลายตื่นแหละ
แมน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันจะเสร็จกี่โมง
อืมนอนไม่ได้นอนได้ได้หลายตื่น
เส้นละ3,450 3แถม1นะคะ อยู่ที่1350 บาทนะคะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะคะ980 บาท ปีกนกล่างนะคะ 4,160 บาทนะคะผ้าเบรกหน้า 1,560 โช๊คหลังนะคะ 4,420 บาทนะคะ มีค่าบริการ 800 นะคะ ค่าเจียจานเบรก 600
2,287โอเคค่ะ
ค่ะยึดระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ จะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้ในกรณีที่ยางเกิดอุบัติเหตุปาดแตกบวมตำไม่สามารถซ่อมแซมได้ อันนี้เปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะคะ แต่ถ้าสามารถซ่อมแซมได้จะไม่ได้เปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะคะ
ค่ะ
จะปะให้ด้วยการแทงใหม่นะคะ
อืม
บริการหลังการขายลูกค้าสามารถเติมลมยางเลเจนฟรีกับพี่ออโต้ทุกสาขา ปะแทงยางใหม่ฟรีกับพี่ออโต้ทุกสาขานะคะ
อืม
สามารถตั้งศูนย์ได้ฟรี2ครั้งสลับยางถ่วงล้อฟรี5ครั้งนะคะ ระยะนัดทุกๆ10,000 กิโลนะคะ อันนี้ระยะนัดครั้งต่อไปนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าซื้อยางกู๊ดเยียร์สามารถลงทะเบียนรับความช่วยเหลือจากกู๊ดเยียร์ได้นะคะ
ค่ะ
พวกรถลากรถสไลด์นะคะ1 ถึง 20 กิโลแรกฟรีกิโลถัดไป 25 บาทนะคะ ลูกค้าต้องลงทะเบียนก่อนนะคะถึงจะขอรับความช่วยเหลือได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ที่
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีของขวัญ
มีของขวัญของแถม
ของแถมของแถม แถมก็มีกระเป๋า
ก็มีกระเป๋ามีเสื้อ
มีแก้วน้ำ มีเสื้อ
แล้วก็มีแก้วน้ำ
มีแก้วน้ำ อันนี้ก็ขับ test แล้วนะคะ ช่างลองขับ test ให้ ไม่มีเสียงดังแล้ว ตอนแรกจะมีเสียงดัง อันนี้ก็จะรับ สมุดประกันยางมานะคะ ที่เข้าศูนย์ฟิตได้อะค่ะ ก็ มีประกันยางแบบนี้นะคะ